สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เราคุยเรื่องอยากเป็นเหมือนจากพระธรรมปฐมกาลบทที่3ข้อที่1ถึงข้อที่7
พระธรรมปฐมกาลบทที่3 ข้อ 1 ถึง 7 ในบรรดาสัตว์ป่าที่พระเจ้าทรงสร้างนั้น งูฉลาดกว่าหมด มันถามหญิงนั้นว่า จริงหรือที่พระเจ้าตรัสห้ามว่า อย่ากินผลจากต้นไม้ใดๆในสวนนี้ หญิงนั้นจึงตอบงูว่า ผลของต้นไม้ต่างๆในสวนนี้เรากินได้ เว้นแต่ผลของต้นไม้ที่อยู่กลางสวนนั้น พระเจ้าตรัสห้ามว่า อย่ากินหรือถูกต้องเลย มิฉะนั้นจะตาย งูจึงพูดกับหญิงนั้นว่า เจ้าจะไม่ตายจริงดอก เพราะพระเจ้าทรงทราบอยู่ว่า เจ้ากินผลไม้นั้นวันใด ตาของเจ้าจะสว่างขึ้นในวันนั้น แล้วเจ้าจะเป็นเหมือนพระเจ้า คือสำนึกในความดีและความชั่ว เมื่อหญิงนั้นเห็นว่าต้นไม้นั้นน่ากินและน่าดูด้วย ทั้งเป็นต้นไม้ที่มุ่งหมายจะให้เกิดปัญญา จึงเก็บผลไม้นั้นมากิน แล้วส่งให้สามีกินด้วย เขาก็กิน ตาของเขาทั้งสองคนก็สว่างขึ้น จึงสำนึกว่าตนเปลือยกายอยู่ ก็เอาใบมะเดื่อมาเย็บเป็นเครื่องปกปิดร่างไว้
ครับเมื่อพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมานั้น พระเจ้าต้องการให้มนุษย์เนี่ยมีความสุข และความสุขที่สำคัญที่สุดคือมนุษย์ได้ใช้ชีวิตอยู่กับพระเจ้า นะฮะโดยการสร้างสวนขึ้นมาสวนหนึ่งชื่อว่าเอเดน <coughs> เอเดนแปลว่าเมืองบรมสุขเกษม นะเป็นเหมือนสวรรค์น้อยๆว่าไงเพราะพระเจ้าอยู่ด้วย อาดัมกับฮาวาก็มีโอกาสได้ใช้เวลาพระเจ้าอยู่สม่ำเสมอ นะครับ แต่ สุดท้ายแล้วก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้น ด้วยเหตุผลเดียวเลยว่าคำว่าอยากเป็นเหมือน ในเวลานั้น มารซาตานในภาพของงู นะที่มีสติปัญญามีความฉลาด นะก็มาหา เอวาหรือฮาวา ถามว่าจริงหรือ ที่พระเจ้าห้ามอย่ากินผลไม้จากต้นไม้ใดๆในสวนนี้ นะครับถามกว้างนะ ฮาวาบอกไม่ใช่หญิงนะบอกต้องไม่ใช่นะฮะ คือต้นเดียวต้นผล ในความรู้ดีชั่วเนี่ยอย่ากินแล้วก็อย่าแตะต้องเลย นะครับ แต่มารซาตานก็บอกว่า โอ้ย มันไม่จริงหรอกเจ้าจะไม่ตายจริงหรอกก็ใช่คนนี้ นะครับเพราะว่าพระเจ้าทรงทราบอยู่ว่าเจ้ากินผลไม้นั้นวันใด ตาของเจ้าสว่างในวันนั้น แล้วเจ้าจะเป็นเหมือนพระเจ้า คำสำคัญว่าเป็นเหมือนพระเจ้า นะครับ อาดัมฮาวาโดยพ่อฮาวาเขา พระเจ้าห้ามเพราะเหตุผลนี้มั้ง และขู่ว่า ใช้คำว่าขู่ว่า กินแล้วตาย นะฮะหรือพระเจ้ากีดกันไม่ให้เราเป็นเหมือนพระองค์นั่นคือความรู้สึกของ อาดัมฮาวาในเวลานั้น เรื่องนี้อาจจะมีบทบาทเด่นที่ฮาวาจริงแต่อาดัมก็คงคิดแหละ นะฮะนั่นคือสิ่งสำคัญไม่งั้นคงไม่อะไร ไม่กินผลไม้ตามที่ฮาวายื่นมาให้อันนั้นคือสิ่งสำคัญ นั้นจากเรื่องนั้นก็มีบทเรียนสำคัญมาในชีวิตเราในนี้ในสองเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกสาเหตุที่นำเราไปสู่การกระทำความผิดเนี่ย เราเห็นว่าในทุกๆการกระทำความผิดนะ เปอร์เซ็นต์หนึ่งที่มันสูงเปอร์เซ็นต์เยอะมากพอควรว่าเพราะอยากเป็นเหมือน <coughs> จึงทำให้เรากระทำความผิด เช่นอยากจะรวยเหมือนคนอื่นเขา นะฮะแล้วก็ไปเร่งให้มันรวยเร็วๆนะครับ ก็เลยไปทำผิดกฎหมายเขา ค้าขายผิดกฎหมายดำเนินการผิดกฎหมาย นะครับเพราะอยากเป็นเหมือน นะฮะก็ยอมเสี่ยง นะฮะยอมเสี่ยงถ้าบางคนอาจคิดว่าถ้าไม่ถูกจับก็รอดไป ถ้าถูกจับก็ถือว่า ภาษาไทยๆดวงไม่ดี หรือว่าซวยไปอะไรต่างๆพวกนี้นั่นคือสิ่งสำคัญคำว่าอยากเป็นเหมือนเนี่ย นะฮะไม่ได้ผิดอะไร แต่ถ้าท่านอยากเป็น ทั้งที่เป็นไม่ได้เนี่ย แล้วฝืนไปทำเนี่ย มันนำมาซึ่งความผิด นะฮะนำมาซึ่งความผิดการอยากเป็นเหมือนคนนี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ นะครับแต่คำถามว่าใช่เราไหม ไม่งั้นคงไม่มีคำพูดหนึ่งที่เราพูดกันในสมัยนี้เยอะมากคือว่าค้นหาตัวเองให้เจอ ทำไมเราต้องไปเหมือนคนอื่นเขา อันนั้นคือสิ่งสำคัญนั้นความว่าอยากเป็นเหมือนเนี่ยอยากจะรวยเหมือนเขา นะฮะคนมั่งมีคนอยากมีมั่งเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันคนมั่งมีไม่เดือดร้อนอะไรเพราะเขามีอยู่แล้วไอ้คนอยากมีมั่งอยากเป็นเหมือนเขาอยากรวยเหมือนเขาเนี่ยก็ต้องทำหลายเรื่องอย่างนำมาซึ่งความทุกข์ลำบากของร่างกายของเราเองและนำมาซึ่งถ้าต้องการเร็วก็ผิดกฎหมายเกิดขึ้น นะฮะอันนั้นคือสิ่งสำคัญเมื่ออยากเป็นเหมือนโอกาสทำผิดมันมี นะฮะโอกาสทำผิดมีนั้นอย่าไปเหมือนใครเขาอย่าไปอะไรใครเขานะครับ ดูตัวเราเองให้ชัดเหมือนกับมาถึง บทเรียนที่สองว่าให้เราภูมิใจในตัวตนของเรา นะให้เราจงภูมิใจในตัวของเรา ก็จะช่วยทำให้เราไม่อยากเป็นเหมือนคนอื่นเขา เราจะเป็นเหมือนได้อย่างเดียวที่เราควรจะเลียนแบบเป็นเหมือนว่าขยันเหมือนเขา นะเอาจริงเอาจังเหมือนเขา มีเป้าหมายชัดเจนเหมือนเขา มีความเพียรพยายามเหมือนเขาอันนี้ไม่ผิด แต่ถ้าอยากได้เหมือนเขาเนี่ย และทำไม่ได้เราใช้วิธีการไม่ถูกต้องก็ถือว่าผิดนั้นจงภูมิใจในตนเองความจริงในความแตกต่างนะ คนเราเนี่ยมีความแตกต่างกันต้องยอมรับความจริงนี้ได้แต่ความแตกต่างนี้แสดงว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่มีนะ เพราะว่าคนเราเนี่ย หนึ่งคนเนี่ยมีคนเดียวในโลก มีส่วนอื่นอาจจะดูเหมือนคล้ายกัน แต่สุดท้ายแล้ว มนุษย์หนึ่งคนมีหนึ่งคนในโลกนี้ ผมก็มีคนเดียวในโลกนี้ ต่อให้คนอาจจะมีหน้าตาคล้ายผมอาจมีนิสัยบางอย่างคล้ายผมมีบุคลิกคล้ายรูปร่างคล้ายอะไรต่างๆพวกนี้ ก็ไม่เหมือน เป็นแค่คล้ายกัน นะครับแต่ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นใคร นะเรามีความสามารถอะไร นะไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนคนอื่นเขา พัฒนาสิ่งที่เรามีให้ดีขึ้น นะฮะเพื่อเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า พระเจ้าให้ของประทานเรามาให้ความสามารถเรามาเนี่ยให้ไว้เพื่อเราจะพัฒนาและเมื่อเราพัฒนาให้ดีมันจะสะท้อนพระสิริของพระเจ้า นะครับไม่ว่าอะไรก็ตามแต่นั้น พยายามอย่าไปเลียนแบบใครเขาอย่าเป็นเหมือนใครเขาจงเป็นอย่างที่เราเป็นและทำมันให้ดีที่สุดเท่าที่สามารถทำได้เท่านี้ท่านก็จะเป็นหนึ่งในโลกนี้ไม่มีใครเหมือนท่านและนำมาซึ่งความภาคภูมิใจของเรานั้นขอย้ำอีกครั้งว่าอย่าเป็นเหมือนอะไรใครเขาเพราะมี ผลอาจจะนำมาซึ่งการกระทำความผิดและแนวโน้มมีสูงจงภูมิใจตัวเองและพัฒนาให้ดีขึ้นเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าและทำให้เราไม่ทำผิดแต่มีความสุขกับการดำเนินชีวิตเราร่วมใจอธิษฐานครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์ พระเจ้ายิ่งใหญ่สมควรแก่การสรรเสริญให้เรามีความภาคภูมิใจตัวเอง และเรียนรู้จักตัวเองและพัฒนาสิ่งที่เรามีให้ดียิ่งขึ้นเพื่อสะท้อนพระสิริเจ้าถวายเกียรติแด่พระองค์และเราจะมีความสุขเราขอบคุณในความรักพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ อะไรคือสิ่งที่ท่านภูมิใจที่สุดในตัวท่าน และขอให้ท่านอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งนั้น
ข้อคิดสำหรับนี้นะครับ พระเจ้าสร้างมนุษย์อย่างพิเศษ ไม่มีใครเหมือนเรา และเราไม่เหมือนใคร เราคือคนเดียวในโลก
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ